แม่น้ำเป็นสายธารที่มีความผูกพันกับคนไทยมาช้านาน เนื่องด้วยบ้านเรือนและที่ทำมาหากินมักตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำสำคัญสายต่างๆ คนไทย จึงมีวิถีชีวิตที่ผูกพันและเกี่ยวกับน้ำมาเป็นลำดับ บางโอกาส การไปมาหาสู่กันโดยทางบกในสมัยก่อน ไม่สะดวกและปลอดภัย จึงมีผู้คิดสร้างพาหนะที่ลอยน้ำได้ เพื่อใช้เดินทางไปทางน้ำ เช่นแพ ภายหลังเกิดเป็นเรือตามมา นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สุโขทัย อยุธยา ต่อมาจนถึงรัตนโกสินทร์ ทุกบ้านมักจะมีเรือเป็นพาหนะ ใช้ไปมาหาสู่กันได้สะดวกรวดเร็ว เรือที่ใช้อยู่ตามพื้นบ้านพื้นเมือง แบ่งออกตามประเภทการสร้างได้สองประเภท คือเรือขุดและเรือต่อ เรือขุด เป็นเรือที่นำท่อนซุงทั้งต้นมาขุด เบิกปากให้กว้างตามต้องการ มีหลายขนาดตามลักษณะการใช้งาน และสภาพแวดล้อมของท้องถิ่น เช่น เรืออีโปง ทำจากต้นตาลผ่าซีก ขุดเอาเนื้อในออก ใช้ภายในที่น้ำตื้น หรือไปมาระหว่างบ้านใกล้เรือนเคียง เรือหมู ขุดจากไม้ซุงขนาดเล็ก นั่งได้ 2-3 คน ใช้พายไปมาในระยะใกล้ เรือชะล่า ท้องเรือกลมเกือบแบน ลำเรือกว้างเท่ากันเกือบตลอดลำ ปกติใช้ถ่อให้เคลื่อนที่ เรืออีกประเภทหนึ่งคือ เรือต่อ โดยนำไม้กระดานมาต่อกันตามโครงเรือที่วางไว้ มีชื่อเรียกตามลักษณะต่างๆกัน เช่น เรือสำปั้น เดิมต่อด้วยไม้3แผ่น แต่ปัจจุบันใช้5แผ่นก็มี เรือเข็ม หรือเรือโอ รูปร่างเพรียว นั่งพายคนเดียวหรือ2คน เรือกระแชง เรือต่อขนาดใหญ่ ตั้งประทุนกระแชง เดิมใช้แจวหรือถ่อ เรือยาว เป็นเรือขุดขนาดยาวมาก นิยมใช้เป็นเรือแข่งมาแต่โบราณ เรือเป็นพาหนะที่สำคัญของคนไทย และมีให้เห็นกันมาจนถึงทุกวันนี้